สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่ สิบสี่ มาฝากนะจ๊ะ ก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ สิบสาม ก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ เมื่อวานนี้นะคะ ให้รูดหกกับเจ็ดนะจ๊ะ หกกับเจ็ดของเรานะคะ เป็นฮานอยรวมเนาะ ก็มาตั้งแต่เฉพาะกิจมาหกนะคะ มากาชาดก็มาเลขหกนะคะ มาพิเศษก็มาเจ็ดนะคะ แล้วก็มา วี ไอ พี เจ็ดบนเจ็ดล่างเลยนะทุกคน ตัวลูกของเราถือว่าเดินดีนะคะ ส่วนตัวเจาะของเรา หกสาม หกห้า หกแปด ไม่มานะจ๊ะ มาที่ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด นะคะ คิดว่า เจ็ดแปด จะมา มาที่ ห้าเจ็ด นะคะทุกคน มาที่ ห้าเจ็ด นะคะ เข้าที่ วี ไอ พี ล่างนะจ๊ะ เมื่อวานนี้เนาะ ส่วนตัวกันของเรานะจ๊ะ หกหนึ่ง หก หกหนึ่งเจ็ด นะคะ มาที่ หกหนึ่ง เฉพาะกิจนะคะทุกคน ใครตัดเล่นเนาะ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีใครเล่นหน่อยนี้เนาะทุกคน เฉพาะกิจ อืม นะคะ ส่วน หกสอง หกเจ็ด สองเจ็ด หกสองเจ็ด นะ อืม แม่หมอบอกว่าให้ตัดเล่นนะคะ ก็เข้าที่มาที่กาบนนะคะ เขียนไว้ให้เป็นสถิติ ให้ทุกคนได้ดูเนาะ หกเก้า หกเจ็ด เก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ด นะคะ ไม่มานะ อืม หลักเจ็ดมาเจ็ดสี่ แต่เจ็ดของเราก็มาคู่เดินดีนะ ถ้าใครได้รูดก็ถือ ถือว่าเมื่อวานนี้ ก็ถือว่าดีมากนะคะ ส่วนวันนี้เราจะได้เลขคู่ไหนมาเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาจ้า มาดูแนวทางของเราวันนี้นะคะ วันที่สิบสี่นะจ๊ะ เดือนแปดนะคะ หกแปดเนาะ เป็นฮานอยรวมนะทุกคนนะ เป็นฮานอยรวมนะจ๊ะ รวมของเราตั้งแต่เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี มาเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะแม่หมอให้รูดที่ สองและสามนะจ๊ะ วันนี้ให้เด่นนะคะ เด่นที่ สอง สาม สอง ห้า แล้วก็สองแปดนะจ๊ะ ตัวรองนะจ๊ะ ตัวรอง ตัวรองให้ที่เลขสามเนาะ สามแปด นะคะ สามแปด สามห้า อาจจะไม่เรียงนะทุกคนนะ สามแปด สามห้า แล้วก็ สามเจ็ดนะทุกคน สามแปด สามห้า สามเจ็ดนะ เอ่อส่วนตัวกันของเราก็มีให้ เดิมนะจ๊ะ ทุกสูตรเป็นแนวทางนะคะ ที่มาลงให้นะคะเป็นไม่ใช่ทุกสูตรเป็นแนวทาง <laughs> ทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะทุกคน ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ อ่า อ่าส่วนตัวกันวันนี้นะคะ ตัวกันวันนี้จะให้ที่ สองหนึ่งสามนะจ๊ะ ให้ที่ สามเจ็ดสอง แล้วก็ อ่า ให้ที่ อีกคู่หนึ่งให้ที่ ห้าเจ็ดแปดแล้วกันนะทุกคน อ่าแล้วก็ เบิ้ลก็คือ ให้ไว้เบิ้ลก็คือสามสามนะ อ่าติดไว้นะคะทุกคนนะ อ่าวันนี้นะคะ ใครชอบตัวรูดไปตัวรูดนะคะใครชอบตัวเจาะไปตัวเจาะใครชอบตัวกันก็อย่าลืมตัดเล่นนะคะก็ไปตัวกันเนาะ ตัวกัน ของเรามีไว้ให้ พวกกันหลุดนะคะ กันเลขคือเลขของเรานะมันมีสิบสองชุดอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันมี มันมีสองสูตรนะคะชุดละสิบสองชุดนะคะฉะนั้นก็ สูตรไหนที่ว่าเดินดีก็จะมาลงให้นะคะแล้วก็ตัวไหนที่คิดว่าน่าจะ มี เขาเรียกว่ามีความน่าจะเป็นดีกว่าเนาะ ก็เริ่มมาลงให้นะคะทุกคนนะถ้าเยอะหรือยังไงก็ช่วยแนะนำและคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนนะ วันนี้นะคะคู่เลขที่ แม่หมอชอบเป็นการส่วนตัวนะคะชอบเป็นการส่วนตัวก็คือ ตัดยาก <laughs> วงกลมก็ยากอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ยากนะทุกคน เออ อันนี้คู่เลขที่ชอบนะคะส่วนตัวก็คือ สามสอง ได้สามแปดแล้วกันนะทุกคนนะ อ่าใครชอบแตกต่าง อืมก็ได้นะคะทุกคนจะไปทั้งหมดก็ได้นะคะกันหลุดกันพลาดเนาะ อ่าหรือใครชอบอ่าดูเฉยๆนะคะเอาไว้เป็นแนวทางก็ อ่า ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะวันนี้แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามา ก็ช่วยเมตตานะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะทุกคนนะจะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะจ๊ะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะได้มากได้น้อยก็ขอให้ได้นะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและสวัสดีจ้า